มาไลฟ์สด มาไลฟ์สดครับผม อันดับแรกทุกคนเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ มามา ช่วยกันทำงาน ช่วงนี้ผมก็อยู่ที่คาเฟ่อยู่โรงแรมทุกมื้อเลยครับ ถ้าผู้ใดอยากเจอกันมาได้เลยนะครับ เพราะว่าก็มาเตรียมงานไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับต้องได้อยู่ตลอด เพราะว่ามันเป็น มันเป็นจริงๆมันควรที่จะอยู่ ที่จริงแล้วมันควรที่จะอยู่ในระยะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเก็บรายละเอียดของงานเรื่องงานตกแต่งงานอย่างต่างๆที่ ที่ เราเองจะต้องเป็นคนตัดสินใจนะฮะแล้วช่วงต่อไปนี้ก็สิเป็นรายละเอียดของงานระบบละระบบครัวระบบเครื่องกาแฟวันนี้เครื่องกาแฟจะมาส่งนะครับก็เลยต้องอยู่ที่นี่ ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยได้ไหม ใครอยากมาเจอกันมาถ่ายรูปมาได้เลยครับเดี๋ยวคาเฟ่ก็จะเปิดช่วงช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับเปิดตอนรับวันแม่เลยนะครับแต่ว่าเราจะไป grand opening เดือนกันยายน นะฮะแต่ว่าช่วงก่อนวันแม่นี่ก็คือสิเปิดให้บริการและให้ทุกคนมาเช็คอินมาถ่ายรูป มาเอียงต่างๆได้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงบางที่เฮ็ดแบบ เริ่มจากการก่อสร้าง งานก่อสร้างงานสถาปัตย์งานตกแต่งงานสวนเอียงที่ ที่ แต่ละงานที่เฮาที่เฮาได้เริ่มต้นกันก็คือผู้รับเหมาเพื่อต้องมี สาม ดี ให้เบิ่งมีแบบมี เราก็จะไกด์ก่อนว่าเราต้องการออกมาในมูดไหนโทนไหน feel ไหนอารมณ์ไหนนะครับ หลังจากนั้นผู้รับเหมาเพิ่นก็สิออกแบบนะครับเพิ่นก็สิออกแบบ นักออกแบบเพิ่นสิออกแบบมาแล้วเพิ่นก็สิขึ้น บี โอ คิว เฮ็ด สาม ดี ให้เบิ่งอิหยังเสียครับวัสดุอุปกรณ์ชี้แจงรายละเอียดต่างๆในทุกๆในทุกๆขั้นตอน เรื่อยๆเฮาก็สิมาประเมินอีกว่าอันใดเหมาะบ่เหมาะแก้ เปลี่ยน เปลี่ยนจากแบบเปลี่ยนจาก บี โอ คิว เปลี่ยนวัสดุเปลี่ยน ก็ต้องเบิ่งความ balance เพราะว่าบางที่การที่สิบอกว่าออกแบบมาแล้วสั่งไปตามนั้นเลยจบมันก็บ่จบครับเพราะว่าสั่งแล้วบางเทื่อก็ต้องมามาเปลี่ยนเอ๊ะแบบนี้เราไปเจอ เข้าไปยางไปเจอของเจอไฟเจออะไรที่มันสวยๆมันน่าจะเหมาะเขาก็อยากได้มาใส่เขาก็เปลี่ยนนะฮะยังมา อ่าหรือพวกหินอ่อนพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรประมาณนี้ครับหรืองาน built-in ต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยน อันนี้ อันนี้ไม่มีอยู่ในแบบนะครับบ่ได้มีอยู่ในแบบแต่ว่าไปเจอ